Manipulate my decisions, baby, there's nothing holding me back. There's nothing holding me back.
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่อง NaNuFirst นะครับวันนี้ผมมีเมาส์มารีวิวนะครับจากทาง Signo นะครับพอดีว่าทาง Signo นะครับได้ส่งเมาส์มาให้รีวิวนะครับก็ขอบคุณทาง Signo Thailand มากๆนะครับที่ใจดีส่งเมาส์มาให้เรารีวิวนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวเมาส์ให้ดูกันนะครับตัวนี้เป็น Signo GM เก้าห้าหนึ่ง พี นะครับเป็นตัว Pinger นะครับจริงๆตัวนี้ เก้าห้าหนึ่ง พี อาร์ เก้าห้าหนึ่ง ตัวธรรมดาเนี่ยมีขายนะครับแต่ว่าตัวนี้ Signo เขาออกมาใหม่นะเป็นตัว เก้าห้าหนึ่ง พี คือเป็นตัวสีชมพูนะครับมาดูสเปคคร่าวๆกันดีกว่าครับ อย่างแรกที่เราเห็นโลโก้แบบสะดุดตาเลยคือ อาร์ จี บี นะครับ เป็นแบบ สิบหกจุดแปด ล้านสีนะครับ อย่างต่อไปนะครับคือตัว macro นะครับ ก็คือเมาส์ตัวนี้นะครับ เป็นตัว macro gaming mouse คือสามารถตั้ง macro ได้นะครับ ตามที่เราแบบว่าอยากตั้งไว้เป็นพวกคีย์ลัดอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มีสเปคต่างๆ คือ เจ็ด โหมด Color Backlighting นะครับ ก็คือเป็นไฟแบบ เจ็ด โหมด ที่เราสามารถปรับผ่านตัวเมาส์ได้เลยนะครับ แล้วก็เป็น ดี พี ไอ Mouse นะครับ คือสูงสุด หกพันสี่ร้อย ดี พี ไอ นะครับ เป็น Optical Sensor แล้วก็เป็นสวิตช์ของเมาส์สามารถกดได้ถึง สิบ ล้านครั้งเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสเปคข้างกล่องแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นเว็บนะครับ เว็บทาง Signo นะครับ แล้วก็เป็นตัว สามารถไปหาข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับเมาส์ได้ครับ คือสแกน คิว อาร์ Code นี้เลย มาดูสเปคด้านหลังกล่องกันนะครับผม มาที่อย่างแรกครับ ตัวนี้ใช้เซนเซนเซอร์ของยี่ห้อ SunPlus หกหกห้าหนึ่ง บี นะครับ อย่างที่สองคือ ดี พี ไอ Resolution ก็คือระยะของ ดี พี ไอ หรือว่าพวกสกอร์ของ ดี พี ไอ ต่างๆ ที่เราสามารถตั้งได้คือ สองร้อยถึงหกพันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็เป็น polling rate นะครับ แล้วก็เป็น button switch ก็คือสวิตช์ของ Huano นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าผมไม่เคยได้ยินชื่อสวิตช์เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นระยะเวลาการใช้งานก็คือสามารถกดได้ประมาณ สิบ ล้านครั้งนะครับ แล้วก็มีปุ่มบนตัวเมาส์เนี่ยเจ็ดปุ่มนะครับผม เป็น backlighting สิบหกจุดแปด ล้านสีนะครับ เป็น lighting effect เจ็ด โหมด เป็น ยู เอส บี แบบ สองจุดศูนย์ นะครับผม แล้วก็เป็นสายแบบไนลอนนะครับ ยาว หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับ โอ้โห ยาวพอสมควรเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ product weight ก็คือน้ำหนักของเมาส์น่าจะเป็น สิบ กรัมนะครับผม นี่ G นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกโปรแกรมนะไปสามารถดาวน์โหลดโปรแกรมพวก macro แล้วก็เซตไฟได้ต่างๆ เข้าไปตามเว็บนี้ได้เลยนะครับ แล้วยังไงผมจะเข้าให้ดูอีกทีกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปแกะดูตัวกล่องกันก่อนเลยนะครับ นี่ครับผมตัวกล่องเข้ามาเปิดมาก็จะเป็นแบบตีตุ๊กแกนะครับ เราสามารถใช้มือทาบนะครับ แล้วก็ลองว่ามันสวยไหม มันเข้ากับมือเราไหมนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ แต่ส่วนใหญ่กล่องพวกนี้ก็จะมี เดี๋ยวนี้สมัยนี้ก็จะเป็นแบบนี้กันหมดแล้วครับ คือเราไม่ต้องแกะดูตัวสินค้าจริงๆนะครับ เราสามารถแกะเปิดตรงนี้แล้วก็ดูได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีพวกบอกสเปคต่างๆนะครับ อันนี้เราก็ข้ามไปนะครับผม เดี๋ยวเราไปแกะตัวกล่องกันเลยครับ ตอนนี้นะครับผมก็แกะกล่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีฝาครอบพลาสติกนะครับ แล้วก็แกะจากด้านหลังนะครับผม แล้วก็มาหมุนขึ้นมานะครับ เราก็เอาตรงนี้ออกได้เลยนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นตัวครอบสายนะครับ เป็นสายสีชมพูเป็นแบบสายถักนะครับ ที่จะมีมาให้ในกล่องคือหนึ่งอย่างแรกครับ สติกเกอร์นะครับ อันนี้แถมให้อยู่แล้วปกติอ่าปกตินะครับ แล้วก็มีพวก อ่า manual นะครับ ก็คือคู่มือนะครับสำหรับคนที่แบบว่าไม่อยากเปิดโปรแกรมหรือว่า ใช้ไม่เป็นนะครับคือไม่รู้ว่าไปแบบโปรแกรมใช้อะไรยังไงมั่งก็ดูตัวนี้ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมว่าก็น่าจะใช้กันทุกคนแหละ นะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็น ประกันนะครับ เป็นเป็นใบรับประกันสินค้านะครับผม เดี๋ยวก็ รายละเอียดประกันเป็นยังไงเดี๋ยวจะทิ้งไว้ในคลิปนะครับ นี่เราขึ้นเลยปึ๊บ โอเค แล้วก็เป็นตัวแผ่นรองตัวนี้นะครับ นี่ แผ่นรอง ฉากหลังนะครับ แล้วก็ ยกออกมาได้เลยครับ เราก็ยกมาทางตัวเมาส์นะครับผม โอเค อันนี้เราก็เก็บไปครับผม วิธีเอาเมาส์ออกนะครับคือมันจะมีรูตรงนี้นะครับนี่เป็นมันเป็นเหมือน เขาแบ่งครึ่งไว้แล้วก็รูดออกได้เลยครับเนี่ยผม อันนี้เราก็เก็บไว้นะครับ เราอยากทำอะไรก็เก็บไว้ได้เลยนะครับ แล้วเรามาดูตัวเมาส์กันดีกว่าครับผม โอเค ตัวเมาส์เป็นแบบสีชมพูไม่เชิงสีชมพูเข้มนะครับ เป็นสีชมพูแบบว่า ออก อ่านวลๆไปทางสีขาวนะครับเดี๋ยวจะปิดแฟลชให้ดูแล้วกันครับ โอเค นี่นะครับผม มันจะไม่ได้ชมพูแบบชมพูเข้มเลยนะครับ มันจะออกทางชมพูอ่อนๆนะครับผมจะ ดูสวยดีนะครับ แล้วก็เป็นหัวแบบ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาน่าจะไม่ได้เคลือบสีทองมาครับ น่าจะเป็นหัวสีเงินปกตินะครับผม เป็นแบบ สองจุดศูนย์ นะครับ ตัวสายนะครับเป็นแบบ สายถักสีชมพูนะครับ นี่ยาวพอสมควรเลยนะครับ ก็ตัวนี้ถ้าสมมติเราไม่ได้ใช้เราก็เก็บไปนะครับ สติกเกอร์นี่ก็คือ เอาไปติดคอมไปติดอะไรก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเสียบที่ตัว คอมพิวเตอร์กันนะครับ คือเอาเมาส์เสียบนะครับผม ผมจะไม่ได้เสียบอ่าผ่านคอมพิวเตอร์โดยตรงนะครับ เพราะว่ามันจะถ่ายลำบากนะครับ เราขออนุญาตเสียบผ่านคีย์บอร์ดเลยนะครับขอสักครู่แป๊บนึงครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า นี่ เวลาเสียบก็จะมีไฟ status ขึ้นนะครับ ว่ามีไฟเข้าแล้วนะครับ นี่ เป็นไฟแบบ สิบหกล้านสีนะครับ ไล่เฉดไปนะครับผม นี่ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองดู อ่า เอฟเฟกต์ของไฟกันบ้างนะครับ อ่า ไฟจะปรับทางด้านล่างนะครับผม นี่ แล้วก็กดเอฟเฟกต์ไล่ไปนะครับ มันจะมีประมาณ เจ็ด เอฟเฟกต์นะครับ โอเค อันนี้คือกลับมาเอฟเฟกต์เดิมมาครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟบอกสถานะ อ่า ดี พี ไอ นะครับ ก็คือ เราอาจจะจำสี ไม่ต้องจำสีนะครับ จำสีไฟว่า ดี พี ไอ ไหนคือเร็วสุดช้าสุดนะครับ อย่างอันนี้สีแดงจะเป็น ช้าสุดนะครับผม นี่ นะครับผม มันก็จะบอกไล่สีไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น scroll เมาส์ปกตินะครับ เป็นคลิกซ้ายคลิกขวา แล้วก็มี back forward นะครับ แล้วก็อันนี้พวกปุ่มย้อนไปย้อนกลับนะครับ ถัดไปอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราตัดภาพไปเข้าดูที่โปรแกรมของตัวการ setting เมาส์กันเลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในหน้า Desktop แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการลงโปรแกรมเพื่อปรับเอฟเฟกต์แล้วก็ macro ต่างๆของเมาส์เจ้าตัว GM เก้าห้าหนึ่ง พี นะครับ ก็ มาดูกันว่าเราต้องทำยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับเราเข้าเว็บ Signo นะครับผม หรือว่าเราจะ search ทาง Google ก็ได้นะ มันก็จะขึ้นให้หมดเลยนะครับ จะเป็นเว็บ Signo eSport นะครับ แล้วก็กดเข้าไปได้เลยครับ ตัวนี้ เวลาเข้าหน้าเว็บไซต์มานะครับ มันจะมีแถบด้านบนด้านขวานะครับ ก็เข้าในเว็บมาหน้าต่างมันก็จะมีพวกบอกว่าในตอนนี้มันมีสินค้าอะไรที่เปิดตัวมาใหม่มั่งอะไรที่ขายมั่งนะครับ ตอนนี้ก็เลือกดูกันเองนะครับ แต่วันนี้ก็จะมาสอนลงโปรแกรมกันนะครับ ให้เราไปที่ Support นะครับผมตรงนี้นะครับหัวข้อ Support นะครับ เข้ามาก็จะมีพวกอ่าให้ดาวน์โหลด Wallpaper สำหรับคนที่อยากได้ Wallpaper ไปใช้นะครับ แล้วก็มี พวกซอฟต์แวร์นะครับ โอเคครับ เราก็มาดูที่ซอฟต์แวร์นะครับ ก็จะมีให้ใช้ทั้งเมาส์ คีย์บอร์ด headphone แล้วก็ gamepad นะครับ แต่เราวันนี้เราจะลงของเมาส์แล้วก็กดที่เมาส์ไปนะครับ มันก็จะมีรุ่นต่างๆ ให้เราเลือกเราเลือกกดนะครับผม อย่างเราใช้ เก้าห้าหนึ่ง พี นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ กดซอฟต์แวร์ดาวน์โหลดครับผม พอเราโหลดไฟล์เสร็จนะครับ เราก็แค่กดไฟล์ตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็สามารถกด ใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า ตัวนี้ มันจะ generate เมาส์ก่อนนะครับผม อันนี้คือผมไม่ได้เสียบเมาส์มาเลยจะไม่ generate นะครับ ขออนุญาตเสียบเมาส์แป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เมาส์ก็ถูก generate แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกเลขบอกต่างๆครับ อย่างเลขหนึ่งเลขสองบอกว่า มันคือปุ่มคือส่วนไหนของเมาส์แล้วแล้วก็เราเซตอะไรไว้นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูที่ตัวอย่างอื่นกันนะครับผม มาที่หน้า Advanced นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบอกตั้งค่าต่างๆของ ดี พี ไอ นะครับ ว่าตอนนี้เราใช้ ดี พี ไอ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ไฟสถานะ ดี พี ไอ นะครับ คือเวลาเราเปลี่ยน ดี พี ไอ ที่เมาส์เนี่ย มันจะมีไฟสถานะแจ้งว่าเราอยู่ที่ ดี พี ไอ เท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถตั้งสีตามที่ตามใจเราชอบได้นะครับผม แล้วก็มี Lighting นะครับ ก็คือโหมดไฟต่างๆที่เราสามารถปรับได้มีทั้ง การปรับความเร็วของไฟนะครับ ก็คือ slow ถึง fast นะครับ แล้วก็มี lighting mode แล้วก็ความสว่างนะครับ lighting brightness นะครับ แล้วก็ตัวที่ macro นะครับ ก็เราจะมาสอนวิธีใช้ macro นะครับ อย่างแรกนะครับ คือให้เราตั้งชื่อ macro นะครับ ที่เราอยากจะตั้งนะครับ อ่า ผมจะตั้งอันนี้นะครับผม ผมขอลบอันเก่าก่อนนะครับ พอเรากด new macro เสร็จเรียบร้อยนะครับ Record นะครับ ก็คือ เราอยากจะ อ่า พิมพ์อะไรลงไปนะครับ เราก็สามารถเซตได้เลยนะผมจะพิมพ์ชื่อผมเองนะครับ อ่า แล้วกด stop นะครับผม ก็พอเราพิมพ์ อ่า let อ่า stop record เรียบร้อยแล้วก็กด add to mouse นะครับ อ่า อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าเราต้องไปหน้าที่เราอยากจะเซตปุ่มว่าให้เป็นปุ่มอะไรนะครับ อันนี้แล้วแต่ว่าคุณอาจจะใช้ Office Mode เป็นแบบเมาส์เป็น Layout ทั่วไปปกติ แล้วก็เซตในส่วนของ Game Mode ให้เป็นมีมาโครในตัวด้วยนะครับ เราก็แค่เลือกปุ่มที่เราจะตั้งนะครับ เราไปที่ อ่า ผมจะตั้งไว้ที่ Scroll Mouse ตรงกลางแล้วกันนะครับ ให้เราเลือกที่ตรงคำนี้ครับ ปกติมันจะเป็น อ่า middle click นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก middle click นะเปลี่ยนเป็น base macro นะครับ แล้วกด NaNuFirst นะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ แค่นี้เมาส์เราก็จะเป็นมาโครแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test มาโครกันแล้วกันนะครับผม อ่า ขออนุญาตกดนะครับ นี่ครับผมก็จะเป็นมาโครขึ้นมาครับ เพียงแค่เรากดปุ่มเดียวมันก็จะขึ้นตัวอักษรที่เราพิมพ์ไว้นะครับ ใช้เป็นแบบว่าสำหรับคนที่อยากใช้เป็นแบบทางลัดในการเข้า search ต่างๆ หรือว่าเอาไว้ใช้กับเกมได้นะครับ ก็แล้วแต่ท่านจะเอาไว้ใช้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวเจ้าตัว Signo GM เก้าห้าหนึ่ง พี ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าหาก Signo ส่งอะไรมาให้เราได้รีวิวอีก เราจะทำคลิปออกมาให้ท่านดูนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ